นี้นะคะฝนนะคะจะพาเราไปชมฉากบู๊ฉากใหญ่ของละครเรื่องเลือดเจ้าพระยาของค่ายอาหลองจูเนียร์นะคะ
ใช่ค่ะ ฉากบูก็ต้องของค่ายนี้เลยค่ะอาหลองจูเนียร์นะคะ
ครับผม
เลือดเจ้าพระยา ฉากนี้ไปปักหลักถ่ายทำกันที่โกดังค่ะ เป็นฉากใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการรวมพลังกันต่อสู้กับมเหสักรับบทโดยพี่ตั๊กนภัสกรนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ของบูมสุภาพรรับบทเป็นสีนวลเด่นคุณรับบทเป็นสมิง งานนี้ท้าทายมากค่ะ เพราะว่าเป็นฉากที่มีทั้งคิวบูเอฟเฟกต์ CG แล้วก็มุมภาพด้วยขึ้นกันไปถ่ายทำกันบนชั้นลอย
โอ้โห
คือเป็นโกดังแล้วเป็นชั้นลอยอีกนะคะ แล้วเห็นไหมคะที่คับแคบมากๆ ซึ่งคนที่รับบทหนักที่สุดก็คือเป็นพี่ตั๊กนภัสกรนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องต่อสู้กับทุกคน
โอ้โห
ทั้งบูม
นี่บูมด้วยนะ
ใช่ทั้งเด่นคุณและเดี๋ยวยังมีป๊อปถากูลด้วยนะคะ
นี่เด่นคุณ ค่ะ
มันเลยมาไงอ่ะ
โอ้โห ดูเดือดกันมากเลย มันต้องใช้แบบ คอแบบเก่ง บ้าพลัง เก่งกล้ามเก่งนู่นนี่นั่น มันต้องใส่โอ้โหเต็มมากครับ
เนาะ
เรื่องนี้ดันเก่ง คือเราต้องมาจัดการเขาให้ได้ ซึ่งเราอ่ะก็ต้องแยกต่างคนต่างแยกกันไปบู๊คือบทหนักจริงๆอ่ะคือจะอยู่ที่พี่ตั๊กเพราะพี่ตั๊กอาจจะต้องบู๊กับเราทุกคน
ครับ ใช
ช่วง่ที่บูมไปบู๊กับพี่ตั๊ก สองคนนี้ก็จะได้พัก ถ้าสมมุติว่า เด่นไปบู๊กับพี่ตั๊กบู๊กับพี่ป๊อกก็จะได้พักอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ตั๊กอะคือจะไม่ได้พักเลย ใช่ค่ะ แล้วเขาก็จะมี skill การแบบทั้งเวทมนต์หายตัวใส่ CG หลบกระสุนเราก็ต้องไปบู๊เตะต่อยอะไรกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งก็ หมัดหนักค่ะ หมัดหนักมากถึงแม้ว่าจะยั้งแล้วก็ตาม
ยากจังเลย แต่ยังไงก็ไม่ย่อท้อ ตามกระทืบต่อไป
พี่ยืนมาตั้งแต่กี่โมง
ไม่รู้เลย
7 โมง
จำอะไรไม่ได้แล้ว
พี่ไม่ได้พักเลยใช่ไหมคะ
ครับได้พักแล้วครับเนี่ยครับ พักพิงพักพิง ได้พักพิง
ผมไม่มีพลังอะไรเหมือนเขาเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเวทไม่มีคุณไสยไม่มีอะไรเขาเรียกอะไรอะเวท
มีแต่ใจ
พลังเวทมีแต่ใจให้ไปเอ้ยเดี๋ยวก็นั่นแหละฮะเราก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนปกติรับบทเป็นตำรวจอะไรเงี้ย
ให้ไป
การถ่ายทำใน location นี้ส่วนใหญ่จะเป็นซีนที่ยากมาก แล้วก็
รู้เลยว่าถ้ามาถ่ายโลนี้คือแปลว่ายาว
กลับบ้านไปล้างจมูกอะ
ใช่ครับ การถ่ายทำคือละเอียดมากครับ ในหนึ่งซีนคือบางวันหนึ่งวันไม่จบ แบบวันต้องถ่าย 2วัน
วันหนึ่งเขาไม่เรียกซีนเขาเรียกเป็นคัทด้วย
ใช่คือเขาละเอียดกันมากครับ
ใช่
ใช่ครับ
ก็แบบเหมือนเขาทำเป็น CG เป็นเหมือนแบบท่อน้ำทิ้ง แล้วก็มีทั้งเวทมนต์ด้วยแบบหายตัวด้วยกระสุนแล้วก็มีเอฟเฟกต์อยู่ในแบบซอกเล็ก ๆ ที่หนูต้องแบบ ยิงไปแล้วก็แบบเอฟเฟกต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ติดตามฉากนี้เพราะว่าถือว่าเป็นฉากที่แบบเหมือนกับเป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้ด้วย
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเบื้องหลังฉากนี้เราไปเก็บภาพมานานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ